สวัสดีนะครับ กลับมาพบกับครูต้อมอีกแล้วนะครับ เราจะอยู่กันที่คณิตศาสตร์ 2 เพิ่มเติม 2 นะครับ วันนี้สำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็คงจะเป็นเนื้อหาในเรื่องสุดท้ายนะครับ ในเรื่องของเรขาคณิตวิเคราะห์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเราอยู่กันที่เรื่องของพาราโบลานะครับ ในคราวที่แล้วเราพูดถึงพาราโบลาที่มีจุดยอดอยู่ที่จุด00นะครับ วันนี้เราจะมาดูจุดยอดที่อยู่ในรูปที่ถูกที่จุดยอดเนี่ยถูกเลื่อนไปเป็นจุด HK นะครับ แล้วเราก็จะมาดูตัวอย่างการวาดกราฟพาราโบลาที่จุดยอดอยู่ที่จุด HK นะครับ แล้วก็การสร้างสมการพาราโบลากันนะครับ เริ่มกันเลยนะครับ แน่นอนว่าลักษณะของกราฟเนี่ยมันก็จะเหมือนกับจุด00เลย เพียงแต่เปลี่ยนตรงที่ตำแหน่งจุดยอดโฟกัสแล้วก็ไดเรกติกเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปนะครับเราก็มาดูกันนะครับ แกนสมมาตรนะครับตั้งฉากกับแกน x นะครับ สมการก็จะเป็น x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4p คูณกับ y ลบด้วย k เห็นไหมครับ เดิมเป็น x ก็กลายเป็น x ลบด้วย h เดิมเป็น y เปลี่ยนเป็น y ลบด้วย k ถ้า p มากกว่า 0 นะครับ เราก็จะได้ว่ากราฟมีลักษณะหงายขึ้น ถ้าเราจำได้เนาะจากคราวที่แล้ว จุดยอดนะครับ โฟกัสก็จะอยู่เหนือจุดยอด เพราะว่าค่า p เป็นค่าบวกไง เราก็ไปบวกที่ค่าของ y นะครับ ซึ่งในที่นี้คือ k ก็จะได้ k บวก p ต่อมานะครับ directrix นะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับ k ลบด้วย p นะครับ ก็คือเอา p ไปลบจากค่า k เนาะ อันนี้ก็จะเป็นแกนสมมาตรนะครับ ก็คือ x เท่ากับ h ต่อมาถ้า p น้อยกว่า 0 นะครับ เป็นกราฟแบบคว่ำ จุดโฟกัสก็จะอยู่ใต้จุดยอดนะครับ และ directrix ก็จะอยู่ด้านบน โฟกัสนะครับ เราก็เหมือนเดิมเห็นไหมเป็น h แล้วก็ k บวก p แต่ว่า p ในที่เนี้ยมันเป็นค่าลบไง โฟกัสมันก็เลยอยู่ใต้จุดยอด ต่อมา directrix นะครับ y เท่ากับ k ลบด้วย p นะครับ อันนี้ก็จะได้ว่าเป็นไงครับ p เนี่ยมันเป็นค่าลบใช่ไหมลูก ลบคูณลบก็กลับมาเป็นบวกนะครับ ต่อมานะครับ กรณีแกนสมมาตรนะครับ ตั้งฉากแกน y นะครับ y ลบด้วย k ทั้งหมดยกกำลังสองเดิมเป็น y อย่างเดียวยกกำลังสองเนาะแล้วก็ 4p คูณกับ x ลบด้วย h นะครับ เดิมเห็นไหมเราก็จะมีแต่ค่า x ไม่มีค่า h นะครับ ถ้า p มากกว่า 0 ก็เป็นลักษณะกราฟคือเปิดซ้ายนะครับ โฟกัสก็จะอยู่ด้านขวาของจุดยอด เห็นไหมครับ ทีนี้เราจะเอาค่า p ไปบวกที่ค่า x นะ ซึ่งในที่นี้คือ h ก็เป็น h บวก p y เท่าเดิมก็คือ k นะครับ ต่อมาสมการไดเรกติกนะครับ ก็ x เท่ากับ h ลบด้วย p แล้วเส้นกำกับนะครับ ก็นี่คือ y เท่ากับ k ถ้าเราจำได้เนาะแต่ก่อนมันจะเป็น y เท่ากับ 0 ใช่ไหมครับ ถ้าจุดยอดอยู่ที่จุด 00 ต่อมานะครับ ถ้า p น้อยกว่า 0 จะเปิดขวานะครับ โฟกัสจะอยู่ด้านซ้ายของจุดยอด และไดเรกติกก็จะมาอยู่ด้านขวาแทนนะครับ เราจะไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่2นะครับ จงระบุจุดยอดโฟกัสสมการไดเรกติกและเขียนพาราโบลาจากสมการต่อไปนี้นะครับข้อที่ 1 เดี๋ยว เขาก็ให้เป็น x ลบด้วย 1 ทั้งหมดยกกำลัง2ใช่ไหมครับ ครูจะไม่ทำอะไรกับมันนะครับ แต่ฝั่งขวา ครูก็ทำการดึง 4 ออกมานะครับ แล้วก็ถ้าเราจำได้มันต้องเป็น 4 คูณกับ p เนาะ อันนี้ก็เป็น 4 คูณกับ 1 คูณกับ y ลบด้วย 2 ใช่ไหมครับx ยกกำลัง2ใช่ไหมครับ เราก็ได้ว่า แกนสมมาตรนะครับ ตั้งฉากแกน x เนาะ แล้วเราก็พบว่าทำไมลูก p เนี่ย เท่ากับ1โอเคไหมครับ p คือตรงนี้ อันนี้คือ p อันนี้คือ p นะครับp เป็นค่าบวกใช่ไหมครับ ก็ เป็นพาราโบลา แบบหงายนะครับ จุดยอดนะครับ ค่า h ก็เอา-1ไปกลับเครื่องหมายนะครับ ก็ได้เป็น 1 k ก็-2กลับเครื่องหมายนะครับ ก็เป็น2เนาะ แล้วเราก็เอามาวาดพาราโบลาลงในกราฟได้แล้ว y แกน x นะครับ จุดยอดคือจุด12นะครับจุดยอด จุด12ต่อมาหาโฟกัสนะครับ p เราเท่ากับ1ใช่ไหมลูก เป็นพาราโบลาหงายก็คือลักษณะมันต้องเป็นแบบนี้เนาะ โฟกัสเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ โอเคไหมครับ โฟกัสของเราก็เป็นอะไรครับ1 3ก็คือเอา2ไปบวกกับ1เนาะ ต่อมาไดเรกติกนะครับไดเรกติก ก็อยู่ตรงนี้เนาะ ไดเรกติกของเรา ไดเรกติกก็จะมีสมการเป็นอะไรครับ y เท่ากับ 1 ก็มาจากอะไร เอา 2 ไปลบด้วย 1 ก็ได้ 1 นะครับ และนี่ก็เป็น สมการเป็นรูปพาราโบลาของเรา ต่อมานะครับมาสรุป อีกนิดนึงเนาะสรุปคำตอบโฟกัสนะครับ ก็จะเป็นจุด 1 3 นะครับ ไดเรกติกนะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับ 1 โอเคไหมครับ ก็ ลักษณะกราฟเนี่ยก็คือถ้าเราจำลักษณะกราฟได้ว่าถ้าเป็น x กำลังสองเนี่ยคือกำลังสองอยู่ที่ x มันก็อาจจะเป็นหงายหรือไม่ก็คว่ำ แต่ถ้ากำลังสองอยู่ที่ y ก็จะเป็นตะแคงอาจจะเปิดซ้ายหรือเปิดขวาเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรโอเคไหมครับ ไปดูข้อต่อไปเลยนะครับ ข้อที่2ข้อนี้อาจจะยากขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่าเขาไม่ได้ให้รูปมาตรฐานเรามาเพราะว่าเราระบุอะไรไม่ได้เลยไม่รู้ค่า p ไม่รู้จุดยอดถูกไหมลูก ตรงนี้มันจะเป็นรูปทั่วไปของพาราโบลา เราก็เอามาจัดรูปก่อนนะครับ สังเกตว่าเรารู้ได้ไงว่าเป็นพาราโบลานะลูกมันจะมีกำลังสองแค่ตัวเดียวโอเคปะแต่ถ้ามีกำลังสองทั้ง x และ y มันอาจจะเป็นอะไรได้วงกลมวงรีหรือไฮเปอร์โบลาก็ได้โอเคนะครับ ทีนี้ครูก็จะเอา x ไว้ด้านเดียวกันนะครับแล้ว y ครูจะเอาไปไว้อีกฝั่งหนึ่งกับตัวเลขที่เหลือเนาะ ตรงนี้เราก็จะทำให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์นะครับเราก็เอา2นี้2ไปหารด้วย2แล้วก็ยกกำลังสอง เราก็จะได้เป็นอะไร บวก1อีกฝั่งหนึ่งก็เลยต้องบวก1ด้วยตรงนี้นะครับก็จะเป็น x บวก1ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับเท่ากับลบ 4y บวก12ดึงตัวเลขออกมาเหมือนเดิมนะครับเราก็จะได้เป็นลบ4อันนี้เป็น y ลบด้วย3อันนี้ระวังผิดนะลูกเพราะว่าลบ12บวก12ต้องหารด้วย4ด้วยนะมันก็เลยเป็นลบ3นะครับ จากนั้นนะครับอันนี้ครูก็ขอจัดรูปอีกนิดนึงเนาะอันนี้ครูก็เอา4ออกมาแล้วก็คูณกับลบ1แล้วก็คูณกับ y ลบด้วย3กำลัง2อยู่ที่ x นะครับก็แกนสมมาตร ตั้งฉากแกน x นะครับ แล้วก็นะครับ p ของเราก็เป็นอะไรครับลบ1 p เป็นค่าลบใช่ไหมครับแสดงว่า เป็นพาราโบลาแบบอะไร พาราโบลาคว่ำลง ต่อมานะครับจุดยอดนะครับจุดยอด นี้ก็ลบ1ไปกับเครื่องหมายเนาะก็บวก1กับเครื่องหมายเป็นลบ1นะครับ ลบ3กับเครื่องหมายก็เป็นบวก3เราก็เอาไปวาดได้ละ จะวาดง่ายเนาะ-1นะครับ อันนี้คือจุดยอดนะครับ ก็คือ-1 3 ต่อมานะครับโฟกัสแล้วก็ทำไม เอา3ไปบวกกับ-1ใช่ไหม หรือเรารู้แล้วมันกราฟข้าม โฟกัสต้องอยู่ด้านล่างใช่ไหม3บวกกับ-1ก็ได้2นะครับ แสดงว่าโฟกัสก็อยู่ตรงนี้นะอันนี้เป็นโฟกัสนะครับ ก็จะเป็น-1แล้วก็2ต่อมาไดเรกติกนะครับไดเรกติก ก็เอาลบเอา3ถูกไหม3ไปลบด้วย-1ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็น4เนาะ อันนี้ก็ได้ y เท่ากับ4แล้วก็อันนี้ก็เป็นพาราโบลาของเรา สรุปนะครับ โฟกัสก็ได้เป็นอะไรลูก-1 2นะครับ แล้วก็ไดเรกติกนะครับ ก็จะเป็น y เท่ากับ4โอเคไหมครับ ไม่น่ายากเนาะ ก็ คือยังไงอะถ้าเราจำลักษณะการวาดได้อะว่าโฟกัสกับไดเรกติกมันสัมพันธ์กับจุดยอดยังไงอะ แต่ก็อย่าลืมไปลองทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ ต่อมา ไปกันต่อเลยเนาะ ข้อ3นะครับอันนี้ กำลังสองอยู่ที่ตัวนี้ละ ทีนี้นะครับครูก็ จัดรูปมันก่อนนิดนึงเนาะก่อนเราเริ่มทำก็คือทำให้มันอยู่รูปมาตรฐานที่ชัดเจนก่อนนะ อันนี้ครูดึง6ออกมานะครับก็จะเป็น x บวกกับ3ทีนี้เราก็จะได้ว่าอะไรคือเราจะรู้ว่า 4p อ่ะ มันเท่ากับ6ถูกไหมลูกแสดงว่า p เท่ากับเท่าไหร่6ส่วน4ก็คือเท่าไหร่3ส่วน2ดังนั้นอันนี้นะครับก็จะเป็น4คูณกับ3ส่วน2แล้วก็คูณกับ x บวก3ฝั่ง y ก็เหมือนเดิมเนาะ กำลัง2อยู่ที่ y นะครับก็ได้ว่าอะไร เป็นอะไรลูก แกนสมมาตรนะครับ ตั้งฉาก กับแกน y เนาะ p นะครับเท่ากับเศษ3ส่วน2เนาะค่า p เป็นค่าบวกนะครับก็พาราโบลา เปิดอะไร เปิดขวาเนาะเปิดด้านขวาก็คือด้านที่เป็นบวกนะครับ จุดยอดคืออะไรล่ะลูก ดูดีๆนะไม่ใช่-1นะเราต้องไปดูที่ x นะลูกเป็น-3นะครับแล้วก็-1เราก็ไปวาดกราฟได้เลย ลบ3ลบ1นะครับ นี้คือจุดยอดนะลบ3ลบ1ต่อมาหาโฟกัสนะครับ เราก็ไปบวกค่าอะไร บวกที่ค่า x เนาะ ก็เอาลบ3นะครับ ไปบวกกับ3ส่วน2อันนี้เราอาจจะเพื่อให้ง่ายอาจจะทำเป็นทศนิยมก็ได้ มันคือ 1.5 ลบ3บวกกับ 1.5 ก็ได้เท่าไหร่ลูก ลบ 1.5 โอเคนะครับ แสดงว่าโฟกัสของเราก็อยู่นี่ อันนี้ก็โฟกัสนะครับ ก็เป็นลบ 1.5 แล้วก็ลบ1ต่อมาไดเรกติกนะครับ ก็ เอาลบ3ใช่ไหม ลบไปอีก 1.5 ก็ได้เท่าไหร่ลูก ลบ 4.5 นะครับ อันนี้ก็เป็น x เท่ากับลบ 4.5 นะครับ ก็เป็นกราฟแบบเปิดขวา ต่อมานะครับ จุด โฟกัสของเราก็เป็นอะไรลูก สรุปคำตอบนิดนึง ลบ 1.5 แล้วก็ลบ 1 นะครับ ต่อมา ไดเรกติกนะครับ ไดเรกติกนะครับ ก็เป็น x เท่ากับลบ 4.5 ต่อมา ไปกันต่อเลยเนาะ ที่ ข้อ 4 นะครับ ต่อมาข้อ 4 นะครับ อันนี้ก็ถ้าคุณเนาะว่าไม่ใช่รูปมาตรฐานละ ต้องเป็นรูปทั่วไปใช่ไหมครับ เราก็เอา y มาอยู่ด้วยกันนี่แหละ และ x ก็เป็นไง อันนี้ก็เป็นลบ x แล้วก็บวก3 โอเคไหมครับ เราก็ลบ2หารด้วย2 แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง2ก็ได้เท่าไหร่ลูก1 แสดงว่าเราต้องบวกเข้าไป1ทั้งสองข้างเลย อันนี้นะครับก็จะได้เป็นอะไร y ยกกำลัง2นะครับ ก็ y ลบ1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ลบ อันนี้ครูขอดึงลบออกมานะ แล้วก็จะเป็น x ลบด้วย4เราก็มานั่งหา p ก่อน เราก็ได้ว่าอะไร ลบ1เท่ากับ 4p แสดงว่า p เราเท่ากับเท่าไหร่ ลบเศษ1ส่วน4อันนี้นะครับ ก็เป็น y ลบด้วย1ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ อันนี้ก็จะเป็น 4 แล้วก็คูณกับลบเศษ1ส่วน4นะครับ แล้วก็คูณกับ x ลบด้วย4แกนสมมาตรนะครับ เป็นไงลูก ตั้งฉาก แกน y ต่อมา p ของเรานะครับ ได้ลบเศษ1ส่วน4ก็อาจจะทำให้ง่ายๆก็ได้มันก็คือลบ 0.25 เนาะ ต่อมานะครับ เป็นพาราโบลาอะไรลูก เป็นพาราโบลาแบบเปิดซ้าย ถูกไหมครับ แล้วจุดยอด ก็ว่า p มันเป็นลบไง มันเลยเป็นพาราโบลาเปิดซ้าย จุดยอดนะครับ เป็น 4 1 ก็ 4 มาจากนี้เนาะ ลบ 4 กลับเครื่องหมายเป็น 4 ลบ 1 กลับเครื่องหมายเป็น 1 นะครับ เราก็ แต่นี้กราฟอาจจะแบบเบียดเสียดนิดนึงเนาะ เราก็ไปหาจุดยอดก่อนนะครับ ก็คือ 4 1 ต่อมานะครับ โฟกัสนะครับ ก็เป็นอะไร 4 ใช่ไหม ลบด้วย 0.25 ใช่ไหม ได้ 3.75 โฟกัสก็จะเบียด โอ๊ย อันนี้ครูลืมเขียนนะเนี่ย จุดยอดนะครับ คือ 4 1 ต่อมาโฟกัสนะครับ ก็เป็นอะไร 3.75 แล้วก็ 1 นะครับ ต่อมา ไดเรกติกนะครับ ก็ประมาณตรงนี้ ไดเรกติกของเราก็เป็นไงลูก ไดเรกติกของเรานะครับ ก็คือ x เท่ากับ 4.25 แล้วพาราโบลาเราเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมครับ สรุปนะ โฟกัสก็เป็น 3.751 นะครับ แล้ว ไดเรกติกนะครับ ไดเรกติกนะครับ ก็เป็น x เท่ากับ 4.25 เห็นไหมครับ ก็ไม่น่ายากเกินเนาะ ก็อย่าลืมไปทบทวนทำแบบฝึกหัดนะครับตัวอย่างถัดมานะครับ ก็คงเป็นตัวอย่างสุดท้ายแล้วนะครับ จงหาสมการพาราโบลาจากข้อมูลดังต่อไปนี้ จุดยอดอยู่ที่ 0 1 โฟกัสอยู่ที่ 0 5 เราก็ คือครูแนะนำว่าเราอาจจะวาดรูปประกอบด้วยเนาะ เราจะได้แบบเห็นภาพอ่ะ โฟกัส จุดยอดนะครับ อยู่ที่ 0 1 นะ อันนี้คือจุดยอด 0 1 โฟกัสอยู่ที่แหละ 0 5 โฟกัสอยู่ที่ 0 5 เนี่ย แล้วเราก็จะดูกราฟได้ง่ายถูกไหมครับเราก็ได้ว่าจากกราฟนะครับ HK ของเราก็เป็นอะไรลูก ก็คือ 0 1 ถูกปะ ก็คือจุดยอดนั่นเอง ต่อมานะครับ โฟกัสอ่ะ มันอยู่ด้านบนของจุดยอดใช่ไหม แสดงว่าพาราโบลาเราจะเป็นไง เป็นแบบหงายขึ้นถูกไหมครับ โอเคไหม แล้ว p เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ ตรงนี้เราอาจไม่ต้องใช้สูตรอะไรซับซ้อนเลยลูก เราก็ดูสิจาก 1 ขึ้นไป 5 แสดงว่า p ต้องเป็นเท่าไหร่ บวก 4 โอเคไหมคือดูจากกราฟมันจะง่าย ดังนั้นก็จะแนะนำนะว่าให้วาดกราฟ เราก็แทนใน ตรงนี้เป็นกราฟแบบแกนสมมาตรตั้งฉากกับแกน x ใช่ไหมลูก ก็เป็น x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4p คูณ y ลบด้วย k เราก็ได้เป็นอะไรลูก เป็น x กำลังสองถูกไหม เพราะว่า h ของเราอ่ะมันเป็น0นี่ h เป็น0เท่ากับนะครับ 16 แล้วก็เป็น y ลบด้วย 1 ก็นี่ไง p เท่ากับ 4 ไงk ก็แทนด้วย 1 ก็ได้สมการมาละ ดังนั้นนะครับ ได้สมการ ต่อมาข้อ 2 นะครับ โฟกัสกับไดเรกติก ให้โฟกัสกับไดเรกติกเรามานะครับ เราก็เอาไปลองวาดกราฟดูเลย เพื่อดูว่าแต่ละจุดมันอยู่ประมาณไหนกัน โฟกัสนะครับ ก็เป็นลบ4 1นะครับ อันนี้คือโฟกัสลบ4ลบ1ไดเรกติกนะครับ คือ x เท่ากับ2นักเรียนจะเห็นว่าถ้าครูอยากหาจุดศูนย์กลางครูหาได้ไหมลูก จุดศูนย์กลางก็คือต้องอยู่ประมาณไหน ต้องอยู่ประมาณตรงนี้เนาะ อันนี้คือจุดไม่ใช่จุดศูนย์กลางสิลูกเป็นจุดยอด จุดยอดก็ต้องอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมครูก็หาพิกัดจุดยอดนะครับ ก็อาจจะใช้สูตรของครึ่งหนึ่งของส่วนของเส้นตรงก็ได้เนาะ ถ้าเราจำได้ถูกไหมครับ เราก็สมมุติจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดอะไรลูก ก็จะเป็นจุดอะไรครับ เป็น 2 แล้วก็ลบ1ใช่ไหมพิกัดจุดยอดนะครับ ก็จะเป็นอะไร ลบ4บวกกับ2นะครับ แล้วก็หารด้วย2กับอะไร ลบ1แล้วก็ลบอีก1แล้วก็หารด้วย2คือมันมาจากลบ1บวกกับลบ1อะเนาะ แล้วหารด้วย2นะครับ เราก็จะได้พิกัดจุดยอดก็เป็นอะไรละ เราก็จะได้นะครับว่าจุด HK หรือจุดยอดของเราก็เป็นอะไร -1 -1 เห็นไหมครับ ต่อมา P ของเราล่ะ P ของเรา ตรงนี้นักเรียนไม่ต้องคิดมากเลยลูก คือมันไม่ต้องใช้สูตรอะแต่ถ้าเราดูจากกราฟอะนักเรียนก็ดูสิ ตอนนี้เราได้จุดยอดมาแล้วใช่ไหมว่าเป็น -1 -1 แล้วจาก -1 -1 อะ ไปยังโฟกัสเนี่ย มันต้องทำไม ลบ 3ใช่ไหม หรือถ้ามาทางเนี้ย ก็ต้องบวก3ถูกปะมาหาไดเรกติกอะเราก็รู้เลยว่า P เราเป็น3แต่เป็นค่าลบเพราะอะไร เพราะกราฟ มันเปิดซ้าย มันต้องเปิดไปหาโฟกัส ค่า p เลยต้องเป็นลบ เราก็เลยได้ว่า p ไม่ใช่บวก3นะ แต่เป็นลบ3อ่ะ แล้วเราก็แทนใน อันนี้เป็นตะแคงนะครับ ก็เป็น y ลบ k ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ 4p คูณ x ลบด้วย h นะครับ เราก็เป็นอะไรครับ y บวกด้วย1ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับลบ12นะครับ คูณกับ x บวกด้วย1เห็นไหม คือตรงนี้มันก็นอกจากเราจะรู้สมการพาราโบลาแล้วเนี่ย เราต้องมีไหวพริบในการพิจารณาจากกราฟนะลูกว่าเราจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายก็คือเคลื่อนที่ไปทางฝั่งลบนะ ถ้าเคลื่อนไปทางขวาก็คือไปทางฝั่งบวกของ x ถ้าเคลื่อนที่ขึ้นก็คือบวก y ถ้าเคลื่อนที่ลดลงต่ำลงก็คือลบ y เห็นไหมครับ พยายามดูกราฟให้ออกด้วย ต่อมานะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อ3 จุดยอดคือ 2 3 นะครับ แกนสมมาตรขนานแกน y และผ่านจุด 4 4 ตรงนี้ก็เราก็ลองวาดกราฟก่อน จุดยอดนะครับ คือจุด 2 3 นะครับ จุดยอด 2 3 แล้วจุดที่กราฟผ่านคือจุด 4 4 เป็นจุดใดๆบนพาราโบลา แกนสมมาตรขนานแกน y แกนสมมาตรขนานแกน y นะครับ แกนสมมาตรก็ต้องเป็นลักษณะนี้ ทีนี้ครับลักษณะกราฟก็น่าจะเป็นไง ก็คือถ้าแกนสมมาตรขนานกับแกน y หรือตั้งฉากแกน x มันก็ต้องเป็นคว่ำลงใช่ไหมลูก หรือไม่ก็หงายขึ้น แต่มันจะข้ามคว่ำลงได้ไหมอะเธอ ไม่ได้ เพราะมันต้องผ่านจุดอะไร 4 4 ดังนั้นมันต้องเป็นอะไร หงายขึ้น โอเคไหมครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ จากสมการนะครับ เป็นกราฟแบบหงายขึ้นใช่ไหมครับ ก็เป็น x ลบ h ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ 4p คูณกับ y ลบด้วย k นะครับ ครูก็แทน hk นะครับ เท่ากับ 2 3 แล้วก็แทน จุด x y นะครับ พิกัด x y ด้วยพิกัด 4 4 ไปก่อน เพราะว่า x y เนี่ยมันคือแทนด้วยอะไรก็ได้ที่เป็นคู่ลำดับที่อยู่บนพาราโบลา โอเคนะครับ เราก็จะได้เป็นอะไร เป็นนี้นะครับ 4 ลบด้วย h ใช่ไหม ก็ลบด้วย 2 ทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ 4p แล้วก็ 4 ลบด้วย k ก็ลบด้วย 3 นะครับ 4 นะครับ เท่ากับ 4p ดังนั้นนะครับ p ของเราก็เท่ากับ 1 ได้สมการ ตอนนี้คือเมื่อกี้เราไม่รู้ค่า p ไง ตอนนี้รู้ค่า p ละ ก็เป็นอะไรนะครับ x ลบด้วย 2 ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับ เท่ากับ 4 คูณ p ซึ่ง p เท่ากับ 1 ก็ 4 คูณ 1 ได้ 1 นะครับ แล้วก็ เป็น y ลบด้วย k ก็ลบด้วย 3นะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็คือถึงแม้ว่าเราไม่ทราบโฟกัสหรือ directrix แต่เขาให้จุดเรามา เราก็ไปแทนใน x กับ y เพื่อหาค่า p มาก่อน แล้วก็แทนกลับเข้าไปในสมการนะครับ อ่ะสำหรับตรงนี้ก็คงเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วในเรื่องพาราโบลานะครับ ก็ในหลักสูตรของทางโรงเรียนครูเนี่ย เราจะเรียน เลขาคณิตวิเคราะห์ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเรียนฟังก์ชัน exponential ทีหลังนะครับสำหรับ exponential ครูก็จะทำคลิปไปบ้างแล้วนะครับ ทีนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ถ้ามีโอกาสก็หวังว่าจะได้เจอกันในหน่วยถัดไปเช่นเดิมนะครับ อันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับ บ๊ายบาย